เอ่อ เท่าที่ปิ่นได้คุยกับพี่ทาร่านะคะ ปิ่นรู้สึกว่าปิ่นอะเห็นตัวเองอีกมุมนึง เพราะว่าปกติแล้วอะปิ่นเป็นคนที่มองตัวเองในแง่ลบ แล้วก็อาจจะมองโลกในแง่ลบอะไรเงี้ยค่ะ ไปซะส่วนใหญ่ แล้วได้พอมาคุยกับพี่ทาร่าอะไรเงี้ย ก็มองว่าเอ้ย เป็นแบบนี้มันก็รู้สึกว่าปกติดี ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองผิดปกติ เพราะว่าพี่ตุลหรือพี่ทาร่าค่ะ ก็พยายามคุยให้รู้สึกว่า เอ้ย มนุษย์มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นปกติของมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยได้เห็นมุมมองที่ทำให้เราอะมองตัวเองในรูปแบบที่ดีขึ้น แล้วก็ชัดเจนขึ้น มีเป้าหมายมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามีความคิดที่แบบว่าเป็นพลังบวกที่จะใช้ชีวิตหรือว่ามองคนอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ ให้เป็นมุมบวกเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะที่ได้ที่ได้คุยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าทำให้ทัศนคติของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ปรับไปเป็นอีกมุมนึง ทำให้รู้สึกว่าชีวิตของเราอ่ะมันใช้ง่ายขึ้น มันไม่ต้องคิดอะไรมากมายหรือซับซ้อนอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ได้ขอบ
รู้สึกว่าดีมากเลย
เอ้ยขอบคุณมากค่ะน้องปิ่นพี่ดีใจมากเลยนะที่มีโอกาสได้คุยกับน้องปิ่นวันนั้น
โอ้ยหนูก็ดีใจมากเลยค่ะที่ได้คุยแล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็ได้เห็นมุมมองหรือแบบว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยเขาคิดแบบไหนมองแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีมากๆเหมือนกัน
ได้ค่ะน้องปิ่นขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ปูขอบคุณค่ะ